สวัสดีจ้ายายเย็นนะคะเสียมาละรีวิวตอนนี้ คนสวยนะคะมาทาสีนะคะ คนหล่อลงมาแล้วค่ะ คนหล่อนี่ค่ะลงมาแล้วนะคะ คุณพี่วิโรจน์นะคะน่ารักมากเลยนะคะ ทำให้สวยเลยนะคะ ดูสิคะเบิ่งแน่พี่น้อง บันนี้นะผู้สาวด้วยค่ะบันนี้ผู้สาวสวยนะคะ สวยเซ็ก hot and sexy นะ น้องออนโบกมือหน่อย นะเยี่ยมเลยนะคะ เยี่ยมมากสวยมากเลยนะคะ เป๊ะเลย โอ้โหใครนอออกแบบบ้านหลังทำไมมันเก่งจังเลย <laughs> กำลัง ทำซุ้มข้างหน้านะคะ เป็นหน้ามุกออกมานิดนึงนะคะ บ้านนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆทรงสเปนนะคะ ตอนเมื่อสามสิบปีก่อนเดนก็ออกแบบไปมั่วไปเลยนะคะ ออกมาก็ได้แบบนี้แหละค่ะ <laughs> ตอนนั้นทาสีไม่สวยขนาดนี้เลยนะคะนี่ ตอนนี้ทาสีสวยกว่า เพราะว่าช่างทาสีเป็นช่างมือทองเลยนะคะ
มือโปรมือโปร
มือโปรเลยนะคะ โปร professional เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ทาให้นะคะ
ระดับ เหมางานห้างเนาะ
นะ เคยทำงานใหญ่ๆมาตอนนี้ติดโควิดนะคะ ก็เลยมีเวลาทำให้เดนนะคะเดนก็เลยโอเคเลยนะคะ ได้ได้บ้านใหม่ตอนโควิดนะคะ โควิดก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดนะคะ ก็มีส่วนดีอยู่เช่นกันนะคะ <laughs> ยายเย็นก็ได้เฮือนงามขึ้นค่ะ โดยเฉพาะประตูนะคะ สร้างกับใจดีใจดีมานี่ห้องเพลงอยู่กักกาก
ดีก็ไปได้จะว่าได้
ฟังสองมือนั่นเจ็บสวงมาสั่นโอ้ยนึกว่าสิได้ไปงานศพเลยสั่นดอก
โอ้ พอกับทุกที่ไป จะไลฟ์สดเด้อเขาแช่งยังไงได้เด้อ
<laughs> เขาไม่ได้ประชดเขาพูดเฉยๆ
ถือว่า ถือว่านั่นนะเนี่ยผมผมฟ้องร้องได้เด้อนี่
เชิญเลย
ถือว่า มีประมาทผมเด้อนี่
<laughs> เอาก็เจ็บท้อง เออไปฟ้องไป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 ขี่มาสามสองไปบอกตำรวจเลย เออไป
ไม่ได้แล้วอาจารย์
บอกความจริงก็ให้หายดอก <laughs> เดินแค่เด้อสิบอกให้เด้อ โอ้ยมักเด้น้องออนมาทาสีให้ดีใจเฮือนหลังนี่นะโอ้ยเฮงเฮงเฮงต้องซื้อบ้านเลขที่เด้อแปดหนึ่งห้าพอบ้านหลังทาสีเสร็จจะซื้อไว้เลย เพราะว่าเคยออกแปดหนึ่งห้าเป๊ะเลย บ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดหมู่ห้าก็เลยซื้อสามตัวแปดหนึ่งห้า
ออกสามตัวเลยว่ะอาจารย์
ใช่ค่ะออกสามตัวเลย ตอนนั้นนะตอนนั้นนะนานแล้ว แต่ทีนี้ทาสีใหม่นะ ขอโทษนะคะช่างคำที่พูดแบบนั้นนะคะขอโทษค่ะ <laughs> น้องออนก็ท่าให้เพิ่นคล่องขนาดเดียวค่ะเพิ่นเคยไปเห็นงานอยู่กรุงเทพค่ะ